ในโลกธุรกิจมีหลายคำที่ถูกย่อและถูกพูดเร็วมาก คนที่คุ้นเคยพูดมันเหมือนเป็นภาษาปกติ แต่คนที่ไม่ได้อยู่ในแวดวงนั้น อาจจะเกิดคำถามในหัวขึ้นมา Jolly Decoded คือพื้นที่ที่เราหยุดคำพวกนั้นไว้ แล้วค่อยๆแกะความหมายออกมา เพื่อให้การคุยเรื่องนั้น กลับมาเป็นเรื่องที่เข้าใจได้จริงค่ะ ถ้าคุณเคยอยู่ในห้องประชุม คุณน่าจะเคยได้ยินคำถามนี้ อันนี้ ROI เท่าไหร่ ทุกคนพยักหน้าเหมือนเข้าใจตรงกัน แต่ถ้าหยุดถามต่อว่า ROI ที่พูดถึงนี้หมายถึงอะไร ห้องอาจเงียบได้เลยค่ะ เพราะหลายครั้งคนที่ใช้คำนี้ไม่ได้หมายถึงสิ่งเดียวกัน ROI กับ ROAS เป็นสองคำที่ถูกใช้แทนกันบ่อยมาก ทั้งที่จริงๆ มันวัดกันคนละเรื่องค่ะ ตรงนี้สำคัญนะคะ เพราะว่าสองคำนี้วัดคนละระดับของธุรกิจค่ะ คำแรก ROI Return on Investment มันคือผลตอบแทนของการลงทุนทั้งหมด พูดง่ายๆก็คือ ตัวเลขภาพรวมของธุรกิจ เงินที่ใส่เข้าไป คืนทุนไหม และสุดท้ายมีกำไรจริงหรือเปล่า อีกคำหนึ่ง ROAS Return on Ad Spend อันนี้เฉพาะเจาะจงกว่าค่ะ มันวัดแค่ตัวเลขของโฆษณา เงินโฆษณาหนึ่งบาท ทำยอดขายกลับมาได้กี่บาท สรุปตรงนี้ก่อนนะคะ ตัวเลขโฆษณาไม่เท่ากับตัวเลขของทางธุรกิจค่ะ คำพวกนี้ไม่ได้เป็นศัพท์เฉพาะของโลกออนไลน์อย่างเดียวนะคะ ตัวเลขภาพรวมของธุรกิจมีมานานก่อนยุคดิจิทัล ไม่ว่าคุณจะเปิดร้าน ลงทุนโรงงาน หรือซื้อเครื่องจักร ทุกอย่างถามคำถามเดียวกัน ว่าธุรกิจมีกำไรจริงไหม ส่วนตัวเลขโฆษณาก็มีทั้งออนไลน์และออฟไลน์ แค่ในโลกออนไลน์ เราสามารถวัดมันได้ละเอียดกว่า เพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่ออนไลน์ versus ออฟไลน์ แต่มันคือธุรกิจ versus โฆษณาค่ะ ลองนึกภาพร้านกาแฟร้านหนึ่งนะคะ เจ้าของลงทุนไป ห้าแสน บาท หลังจากนั้นหนึ่งปี ร้านทำกำไรสุทธิได้ หนึ่งแสน บาท นี่คือตัวเลขภาพรวม มันบอกว่าธุรกิจคุ้มจริงหรือเปล่า ทีนี้ถ้าซูมเข้าไปอีกระดับ เจ้าของร้านยิงโฆษณาเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท และยอดขายเพิ่ม สี่หมื่น บาท นี่คือตัวเลขโฆษณา โฆษณาหนึ่งบาททำเงินกลับมาสี่บาท ตัวอย่างนี้มีไว้ให้เห็นว่าสองตัวเลขนี้วัดกันคนละระดับค่ะ ทีนี้คำถามสำคัญก็คือสองตัวเลขนี้มีความเกี่ยวข้องกันยังไง ตัวเลขโฆษณาที่ดีนะคะ จะช่วยพาธุรกิจไปสู่กำไรได้ง่ายขึ้น แต่กำไรของธุรกิจไม่ได้ขึ้นกับโฆษณาอย่างเดียวค่ะ มันขึ้นอยู่กับต้นทุน การบริหาร และโครงสร้างทั้งหมด ในทางกลับกัน ตัวเลขภาพรวมของธุรกิจเป็นตัวกำหนดว่าโฆษณาต้องทำงานดีแค่ไหนถึงจะกำไรจริงๆ สรุปสุดท้ายนะคะ ตัวเลขโฆษณาหรือ ROAS บอกว่าโฆษณาของเราทำงานดีแค่ไหน ในขณะที่ตัวเลขภาพรวมของธุรกิจอย่าง ROI เป็นตัวเลขที่บอกว่าธุรกิจของเราคุ้มทุนจริงหรือเปล่า คำบางคำนะคะ เราได้ยินบ่อย จนลืมหยุดถามว่ามันหมายความว่าอะไร Jolly Decoded คือพื้นที่ที่เราค่อยๆแปลคำพวกนั้น เพื่อให้สิ่งที่ฟังดูไกล กลับมาใกล้ขึ้นอีกนิด แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย